อันนี้ผิวก่อนกลึงนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่ากลึงเสร็จ ออกมาผิวจะเป็นแบบไหนนะครับ เรามากลึงกันเลย มาเรามากลึงกันเลยครับ โอเค ข้างในเสร็จแล้ว ไปต่อนะครับข้างนอก ตอนนี้ผมก็กลึงผิวหน้ากลึงข้างในเสร็จแล้วเหลือข้างๆนี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูผิวชัดๆครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวผมมากลึงต่อเลยครับ ตอนนี้ดูหน้าเสร็จแล้วครับ ผมให้ดูผิวอีกทีครับ กลึงอย่างเดียวครับ150 บาทนะครับ กลึงอย่างเดียว150 บาท อันนี้ให้ดูผิวกันครับ ผิวที่กลึง ไปเดี๋ยวผมจะไปกลึงดุมหลังต่อครับ มากลึงดุมหลังต่อนะครับ กลึงดุมหลังต่อครับ ดุมหลังก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู อย่างรอยซี่ลวดเนี่ยมันคือการใช้งานครับรอยการใช้งานครับเดี๋ยวเราขึ้นซี่ลวดมันก็จะปิดครับ ผมจะไม่ได้กลึงเก็บนะครับเอาแค่สีออกครับเอาแค่ผิวนะครับอย่างรอยซี่ลวดเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาออกครับถ้าเอาออกมากเดี๋ยวตรงนี้มันจะบางครับ จะเน้นความคงทนนะครับ อันนี้ดุมหน้าครับ
ใครเรียกห่างห่างเนี่ย
นี่ครับ
ร้อย เมื่อกี้เนี่ยเอาห่างจากตรงนี้เท่าไหร่
กลึงอย่างเดียวครับ 150 บาท
ห่างเอา
ถ้าคู่หนึ่งครับคู่หนึ่งก็300ครับ ใครส่งมาทำตอนนี้เกิน500ครับผมส่งกลับให้ฟรีครับส่งกลับให้ฟรี โอเคครับประมาณนี้ครับสอบถามกันได้ครับ